บูมาตามสัญญานะคะ มารีวิว ครีมผิวกายนะคะ น้องวาสวัสดีครับยัง อันวามานั่งด้วยสวัสดีครับ ค่ะ ตอนเช้านะคะบุกก็จะทาหลังอาบน้ำเสร็จก็จะเป็น Aura White Day Lotion นะคะ แล้วก็เอา Aura White Day Cream โลชั่นมะละกอ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวทดลองนะคะ เอามาผสมกัน แล้วก็จะมี Double White Day Cream นะคะ มาผสมกันในมือนะคะ แล้วก็ทาไป รอบเดียวเลย แล้วก็ส่วนกลางคืนนะคะ ก็ทำเหมือนกันค่ะ อาบน้ำฟอกสบู่เสร็จเช็ดตัวให้แห้งนะคะ ของบูเช็ดตัวแห้งนะคะ ไม่ใช่หมาด แล้วก็ผสมครีมกลางคืนนะคะ ที่เคยโพสต์ไว้ในเฟซ ฮะก็มี Aura Night Double Night นะคะ Miracle ผสมกันไปในมือแล้วก็ทาลงพร้อมกันนะคะ แล้วก็ สำหรับลูกค้าที่ บางคนบอกว่าเฮ้ยขาวจริงไหม อันนี้ก็ให้ดูสีผิวนะคะ อันนี้ ผิวกับน้องอันวานะ ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะมารีวิวครีมผิวหน้าให้นะคะ ถ้าแต่งรูปก็คงจะไม่มากล้าโชว์ใน Socialcam แบบนี้นะคะ